ข้าเจ้าม่วนแต้มาถึงวัดตาลเจ็ดยอดแล้วนะเจ้า
ใส่ตู้นี้เลย
วิวด้านนอกนะเจ้ามองเห็นภูเขาทุ่งนา
ตู้ที่เห็นนี่เลยต่อหน้าพระนี่เลยเนาะ
อันนี้ตังโบนอาคารสุดนะจะเห็น
สวดมนต์ต่อหน้าพระก็สวดต่อหน้าพระ
หลวงพ่อโตเจ้า หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะได้ขึ้นมากราบนมัสการ ข้าเจ้าม่วนแต้มาถึงองค์หลวงพ่อทวดแล้วนะเจ้า พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะเจ้าพอวิวจากหลวงพ่อทวดมานะเจ้า เนี่ย องค์พระหลวงพ่อทวดเจ้า พระอาทิตย์ขึ้นตรง เขา300 ยอด อันนี้อาคารของ หลวงพ่อเงิน เจ้า